ปึ๊บปึ๊บโอ้ยเอลสูมาเอลสูกล้าเปล่าเอลสู มาดิ มาดิมาดิ เฮ้ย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 แล้วเอาดิแล้วก็ ulti แล้วก็ผลักมาหน่อยแล้วก็ตีตีเฮ้ยปั๊บเรียบร้อยลิงตี creep เล็กว่ะแล้วมีคนมาด้วยนอกจากลิง นอกจากลิงแต่ว่าลิงยังมาแต่ว่ายังลิงยังมาแล้วก็ดันไปก่อนตีทุบ ulti แล้วก็ combo ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเรียบร้อยแล้วเพื่อนเหมือนจะบวกกันมาว่ะเหมือนจะบวกกันมาช็อตนี้กูไปแล้วขอเอา mage นี่แหละตีตีตีเรียบร้อยครับแล้วอีกตัวหนึ่งป่ะอีกตัวหนึ่งป่ะดันโอ้โหดันไม่ได้ตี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 อ้าวโอเค ลากวืดอีกแล้ว เอาแล้วเพนมาแล้วเพนมากูเอาเพนจากด้านล่าง เอาเพนแล้วตีต่อลิงต่ออะไรอะไรแล้วฟิกก่อนเพื่อนแล้วตีต่อลิงปึ๊บอ้าวตายหมดตายหมดอย่างนี้ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเร็วเติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พี ยู บี จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียวสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็มาเล่น Wiro นะครับแล้วก็ชนเลนกับลิงจ๋ออ่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไง มาถึงก็เก็บ stack เหมือนเดิมครับสูตรเดิม ไปแล้วก็ไป ตีหนึ่งทีก่อนไหนลิงโผล่เปล่าลิงไม่โผล่แล้วก็เก็บดีทุกคนเขาไม่น่าสู้แล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้คือเขาน่าจะปล่อยนะฮะ ไหนแอบอยู่เปล่า เฮ้ยลิงหายว่ะ ลิงหายแล้วก็ตานี้เราเอามาเป็นผีเสื้อนะทุกคน เอาพลังแฝงมาเป็นผีเสื้อไม่ใช่ไม่ได้เอา Holy Summoner มานะครับ นี่ตีตึ๊บมันไม่สู้เลยว่ะทุกคนสงสัยจะรู้ตัวว่าสู้ไม่ได้นะฮะ ก็คือแบบไม่สู้เลยแล้วเราก็เนียนอ้าวอ้าวโผล่ดันบึ้บไม่โดนโอ้โหขอตีหน่อยขอตีหน่อยขอตีหน่อยอุ้ย ขอตีหน่อยเอามาดิติดผีเสื้อละตีอีกทีนึงมาอ้าวมา ต้องลาดคีปได้ตังค์เยอะนะครับตีมาดิตีแล้วก็ดันปึ๊บโอ้โหดันไม่โดนเลยมาดิเออสู้สู้เหรอสู้เหรอมาดิปึ๊บ ขออีกสักทีก็ไม่ได้ ไอ้ลิงจ่อนะฮะ มันออกคีมาก่อนนะตามสูตรลิง แล้วเพื่อเราวาร์ปกลับบ้านตานี้เป็นกิลเดอร์ด้วยนะฮะ โลมเราจะไหวไหมเอ่ย ยังไงตี นั่นแน่แน่ป่ามันจะมาป่าวะทุกคนเราต้องระวังไว้นะช่วงนี้สองนาทีป่ามาป่าวะ อยู่ใกล้ๆป้อมไว้อ่าผีเสื้อเอ้ยมาแล้ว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 กูดันเข้าป้อมโอ้โหมันฉลาดเนี่ยทำมันฉลาดทำมันฉลาด ulti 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 ไปหนึ่งทีไปละวิ flicker ก่อน โอ้ยเกือบตายแหมไอเพนมันฉลาดทุกคนรู้ว่าจะโดนดันเข้าป้อมนะฮะเลยยังไม่กดตีเอาเอามาอีกมาอีกกูดันเข้าป้อมนะกูดันเข้าป้อมนะกูตีแล้วก็ดันเอาหือลิงมันทุบแล้วป้อมไม่ยิงป้อมยิงตายเลยนะลิงอะอะไรอะไรอะไรมีสองชีวิตครับผมโทษที แล้วนาคอนก็แบบมาไวเกินแต่ว่าเราได้คิวอยู่อ่ารีรีเลือดเสร็จก็รีบไปครับรีบไปเลยปึ๊บจากที่สังเกตคือจะใช้ skill สองได้สองทีนะเวลาแบบวิ่งกลับเร็วๆอ่ะปึ๊บเร็วสุดได้แค่นี้แหละใช้จากบ้านหนึ่งทีแล้วก็มาใช้ตรงนี้แล้วก็พอมาถึงเลนเห็นปะมันจะ cooldown มาพอดีเลยอ่าปึ๊บขอตีหน่อยรองเท้าลมมันใช้รองเท้าลมขอตีหน่อยมาดิตีตีตี ulti อัน มาเอ้ย wind walk เป็น wind walk ทันนะฮะเมื่อกี้ทีแรกเรากดแล้วมือไปเลื่อนก็เลยไปโดน cancel อ่าตีตีทุกคนถ้าเกิดมี flick เราเล่นได้แต่ว่าช็อตนี้ไม่มี flick ก็ต้องยอมไปก่อนปึ๊บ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 ตีช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเออเป็นเจาะร้อยนะ rune เนี้ยเวลาเล่น rune ผีเสื้อนะครับจะเป็น rune เจาะร้อยแล้วก็ห้อยคีบไว้สองเม็ดตามปกติเลยครับของของคนเล่นเฮ้ยเฮ้ยลิงแล้วลิงอ้าวกดผิดตึ๊บตึ๊บแล้วก็ ulti เนี่ยแหละตอดมาตอดมาอ้าวเลือดหมดเลือดหมดยังไงยังไงโอเคตอดไปอ้าวเพนมาอีกแล้วแล้วเพนมาอีกแล้วอะไรอะไร flick ก่อนเดี๋ยวระวัง skill สองนะครับพอสองมันพอพอเราใช้สองแล้วมันสองทับอ่ะจะกลายเป็นเราไม่ไม่พุ่งนะทุกคนแล้วก็เสีย skill ด้วยนะครับต้องระวังนะเวลาเจอเพนอ่ะเล่น Wiro คือเล่นหลายตาจนรู้นะครับจนเจอมาจนรู้ว่าแบบเฮ้ยเวลาเจอเพนต้องระวังนะต้องจ่ายนะครับต้องยอมจ่าย flick ไปต่อครับอึ๊บไหนขอดูหน่อยลิงมันอยู่ไหมเอ่ยลิงมันไม่น่าอยู่ว่ะน่าไปกลางแล้วลิงอ่ะลิงไปกลางแล้วหัวป้อมเลยทุกคนอย่างเงี้ยโอ้โหเพิ่งจะได้คิวเดียวไว้วันนี้สี่นาทีตีช้าเหลือเกินสายนี้นะครับแต่ว่ามีมีหน้าด้วยก็เลยไม่อยากเอา Holy Summoner มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บลิงปล่อยป้อมอ่าเสียไปหนึ่งป้อมนะครับช็อตนี้เอาสูตรเอาสูตรมาดิตีแล้วก็ดันแล้วก็ตีแล้วง้างอันตีไงง้างอันตีไงตุ้มโอ้โหไม่โดนแล้วก็ขอตีหน่อยตีหน่อยโอ้โหมันฟิกมันฟิกหนีมันฟิกหนีไปไหนมันฟิกหนีไปไหนข้างบนดันไปโอ้โหติดอีกอ๋อเอเล่น fail อ่ะทุกคนตานี้เล่น fail อ่ะทุกคนจริงๆช็อตเมื่อกี้ถ้าเกิด ulti เร็วนี้ลิงตายนะครับแต่ว่าเออกดพลาดอ่ะปึ๊บไม่เป็นไรครับเกมเพิ่งจะต้นเกมถือว่ายังแค่สั่งสอนไว้ก่อนขู่ให้มันกลัวครับขู่ให้เด็กมันกลัว <laughs> ที่จริงเรากดผิดนะทุกคนถ้าเล่นเนียนๆก็น่าจะได้ค่านะฮะ เอาไปปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วมีหน้ามากันเพียบเลยตรงนี้ นาตาย่ามีหน้ามากันเพียบเลย โอเค ต้องรีบออกครับโอมิอาร์มนะเห็นป่ะเราออกเป็นรองเท้ารองเท้าอันนี้แล้วมันก็ combo ช้าทุกคนมันก็เลยแบบไม่ค่อยทันใจ ทุกทีมจะตีตันตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันตันตันแล้วก็ ulti เลยอันนี้ก็กว่าจะตีได้ อะไรลิงลิงกล้าเปล่าลิงกล้าแหย่มเปล่าลิงลิงกล้าแหย่มเปล่าแน่ยังว่ะยังว่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยเอลสุมาเอลสุกล้าเปล่าเอลสุ มาดิ มาดิมาดิ เฮ้ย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 ละเอาดิแล้วก็ ulti แล้วก็ผลักมาหน่อยแล้วก็ตีตีเฮ้ยปั๊บเรียบร้อย <laughs> เจอ combo เอลสูแม่งชะล่าใจเฉยเลยว่ะทุกคน เอลสูแบบว่าร้องไห้อ่ะเจอ combo เนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะว่าเขาไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีนะครับเอลสูอ่ะมันก็เลยโดนลากนาน เอาละกลับไปกันล่างแล้ว เราน่าจะต้องไปเล่นล่างทุกคน รีบไปแล้วครับ creep เข้าป้อมแล้วปึ๊บ creep เข้าป้อมแล้วยังไงยังไงเพื่อนเราเพื่อนเราตายไปสองตายไปสามครับช็อตนี้แล้วก็ตายไปสี่เกือบหมดทีมอ่ะตายห้าเลยปะล่ะไปฆ่าด้วยปะล่ะตายห้าเลย แอบเนียนแล้วลิงมากูตีตี ulti ปั๊บได้หนึ่งอ้าวโอ้โหโดนเกี่ยวโดนอีกมาดิมาดิแล้วมีสองชีวิตน้องที่มีสองชีวิตอ่ะคือ เฮ้ยไล่เพียน ulti เฉย เพื่อนไม่เข้าไปงัดรถหน่อยเหรอ โอ้ จบเลย จบเลยทุกคน ช็อตโหด แม่งไอมีหน้ามันเกี่ยวนานจัดนะครับแล้วก็เอ่ออันนี้เป็นบอกให้เป็นความรู้คนเล่น Wiro นะครับก็คือถ้าเกิดเจอนาตาย่าแล้วเราเราเสีย passive ใช่ไหมจังหวะนั่งอ่ะนาตาย่ามันยัด skill ปิ้วปิ้วปิ้วคือเราตายเลยนะทุกคน พอมันยัด skill มันรี cooldown อ่ะแม่งคือแบบรัวๆไม่ได้ขยับตั้งแต่ต้นเกมอะครับเออถ้าเกิดมีนาตาย่าต้องระวังนะ passive เหมือนไม่ได้ช่วยอ่ะ โอเคป่ะ ขอ creep บ้าง ขอ creep บ้างคนจะรวย ดูสูอ่ะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้กิลเดอร์กิลเดอร์ skin นี้มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหมทุกคนมันกิลเดอร์ skin อะไรอ่ะ ทำไมเราไม่มี มีด้วยเหรอวะสกิลเดอร์แต่ไม่ค่อยได้เล่นเลยไม่ต้องมีหรอกเนาะ เอาละ เอา skin ให้ Wiro ดีกว่า ลิงมันเห็นปะวะทุกคนเมื่อกี้เราแอบแล้วเหมือนกับมันเห็นนิดๆนะ ยังไงเนียน มาตามาตาได้นะลิง ลิงเดินมาเปล่า ลิงตี creep เล็กว่ะแล้วมีคนมาด้วยนอกจากลิง นอกจากลิงแต่ว่าลิงยังมาแต่ว่ายังลิงยังมาแล้วก็ดันไปก่อนตีทุบ ulti แล้วก็ combo ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเรียบร้อย combo หลักนะฮะ คือถ้าเกิดแบบอย่างเงี้ย เข้าพุ่มอย่างเงี้ย combo ง่ายเลยทุกคน โอเคครับ ไปต่อ ได้มาหนึ่งตัวลิงแบบชิวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วใครบวก แล้วใครบวกวะน่ะ ยังไงเพน อ้าว อีกตัวหนึ่งปะน่ะ อีกตัวหนึ่งปะเนี่ย ขอหมด ขอหมด ใส่สุด แล้วดันเข้าไปแล้วตี ตึ๊บ ขออีกที โอเค เพื่อน จังหวะนี้จังหวะสวนกลับ จังหวะสวนกลับครับ อ่า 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 จังหวะสวนกลับ เดี๋ยวเราดันซ้ายดีกว่า ปึ๊บ มีคีบม่วงด้วยหนึ่งตัว ขอคีบม่วงหน่อย ได้สองร้อยเลยนะ ลดได้ร้อยสามสิบสาม คีบม่วงได้สองร้อย แล้วยังไง นาคอส นาคอสตี ตี โดนล้าปะเนี่ย โดนสู่ซูมล้าปะเนี่ย ยืนบังครับ ยืนบังครับผม <laughs> ยืนบัง บอกเลย ตอนเนี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> กูโดน ว่าแล้วเจียว ว่าเอ้ย เนี่ย ต้องยืนบังให้ ถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่ยืนบังก็คืออาจจะโดนซูมล้าแล้วนะ เพราะว่านาคอสมันไม่ยอมพุ่งเข้าไปเคลียร์แท็บก่อนนะฮะ เอาละ แล้วตายกันหมดอีกปะเนี่ย ใจเย็นนะเพื่อน รวมเหอะ สจวต โอ้โห ก็เพื่อนตีของกันอยู่ รวมไปไหนวะ รวมไปไหนวะ สจวต เฮ้ยเฮ้ย กัน กันหน่อย ขอกันป้อมหน่อย โอเค กินหมด แล้วมาดิ แล้วดันเข้ามา ตี ตี โอเค ยังไม่ได้ ขอตีหน่อยละ โอ้โห กดอันตีแล้วนะ ทุกคน โอ้โห กูตายด้วยปะเนี่ย กูตายปะเนี่ย ยัง กูยังอยู่ กูยังอยู่ ไปดิ ไปดิ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอ้โห ทุกคนเอ้ย กดอันตีแล้วจริงๆ อันตีมันกันซีซีนะ รู้ป่ะ อันติ Wiro กันซีซีนะ แต่ว่าเมื่อกี้กดอันติปุ๊บ อันติ cooldown แต่ว่าโดนซีซีงงเลย ตอนนี้ น่าจะแบบเป็นจังหวะที่เรากดแล้วมันอาจจะมี cooldown มีแบบ delay นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาล่ะ เมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย อยู่แถวนี้ไหม ปึ๊บ เมื่อกี้เห็นเหมือนลิง ปับ เพื่อน เอาหน่อย เอาหน่อยไป ดัน เอาป้อม เอาป้อมหน่อยเร็ว ตี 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 เอาป้อมครับผม โอเค แยกย้ายเพื่อน เราเลสก่อน ปึ๊บ เฮ้ย แล้วเหมือนเพื่อนจะเข้าว่ะ เหมือนเพื่อนจะเข้าว่ะทุกคน เพื่อนจะเข้าปะน่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาลิงมาอีกแล้ว ลิงมาอีกแล้ว ลิงมาอีกแล้ว <laughs> มันกลัวว่ะ มันกลัวว่ะทุกคน โอ้แล้วมากันเยอะว่ะ มากันเยอะแล้วไง มากันเยอะแล้วไงครับ กูไปดิ มากันเยอะก็วิ่งหนีดิเพื่อน ถอยดิ <laughs> ง้างกันตีรอไว้ก่อนเลย เอาดิ ขอคีปละกัน ไม่อยากเสี่ยงนะครับ เกมเพิ่งจะพลิกๆกลับมา ยังไม่อยากเสี่ยงนะ โอเค ถ้าเกิดเราง้างอันติเราไม่ได้ใช้เราจะเสีย cooldown แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ cooldown สมมุติจากตอนแรกต้องติด cooldown เอ่อ ยี่สิบ ก็จะกลายเป็นติด cooldown สิบ วิอย่างนี้นะครับ เผื่อบางคนไม่ค่อยได้เล่นเลยไม่รู้ ปึ๊บ โอเค ยังไง ดักครับ ช็อตนี้ต้องดักแล้ว ช็อตนี้ต้องดักแล้วทุกคน เฮ้ย แล้วเพื่อนเหมือนจะบวกกันมาว่ะ เหมือนจะบวกกันมา ช็อตนี้กูไปแล้ว ขอเอา mage นี่แหละตี ตี ตีเรียบร้อยครับ แล้วอีกตัวหนึ่งป่ะ อีกตัวหนึ่งป่ะ ดัน โอ้โห ดันไม่ได้ ตี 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 อ้าว ตีสดก็ตายไง ก็พี่ออก damage ล้วนมา ตีสดก็ตายอยู่ดี แล้วได้ป้อมกลางมาไม่ได้ โอ้โห สจวตตายอีกแล้วนะครับ โอเค ได้อยู่ ได้ป้อมกลางอยู่นะ ขอตีนะฮะ แล้วก็ไปเอา Dark กันไหมเพื่อน mage เขาบอกว่าไปเอา Dark Slayer ให้ทีนะฮะ เอา Dark ไหมปลด ปลดแถบที เหมือน เหมือนเขาจะไม่ตีว่ะทุกคน เพื่อนตีปะ ตีเถอะ ตีเถอะ รีบตีเถอะ นี่ออกลด damage ก่อนเลยครับ ทุกคน ตานี้ เผื่อเราโดน combo อะไรหนักๆนะฮะ มันมีลิง อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร ปึ๊บ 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 แล้วก็ลากมา โอเค ลากวืดอีกแล้ว เอาแล้วเพนมา แล้วเพนมา กูเอาเพนจากด้านล่าง เอาเพนแล้วตีต่อ ลิงต่อ อะไร อะไร แล้วฟิกก่อนเพื่อน แล้วตีต่อลิง ปึ๊บ อ้าว ตายหมด ตายหมด อย่างนี้ อย่างนี้ cplay เล่นหมดครับช็อตเนี้ย แล้วไปดิดัน โอ้โห cplay จะเอาหมดแล้ว จะเอาสุดแล้วทุกคนช็อตเนี้ย ปึ๊บ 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 ตลกลิงว่ะทุกคน เมื่อกี้ลิงกับเพน อ้าว อะไร อะไร อ่ะ ตี ตี โอ้โห ก็มาเพลินอีกแล้วว่าเราอะ เราไม่ได้แบบเอารองเท้ากันซีซีมา ก็คือแบบโดนยกชุดอะ เอลสูไหม เพลินเฉยนะฮะ โอเค สิบศูนย์ เอ้ย สิบหนึ่งสามแล้วสกอร์ตอนนี้ เดี๋ยวออกเกาะเกิดครับ ก็คือสองชีวิตอะ เอาตรงๆนะทุกคน เกิดได้สองทีอะ จะเอาโกงไปไหน แล้วยังไงครับ ต้องดันบนหรือล่าง แล้วนาคอสเราไปตาย เพนยังไง เพนพุ่งมาเร็ว พุ่งมาเร็ว พุ่งใส่สจวตเร็ว รออยู่ รอรับ รอรับอยู่ ยัง ยัง ยังว่ะทุกคน ยังว่ะเหมือนเพนเล็ง ยังไงครับ พุ่งมาดิ พุ่งมาดิ เราอย่าให้เพนเห็นตัวนะทุกคน แล้วเรารอ เฮ้ย มาแล้วป่ะนะ มากูทุบไปมั่ว กูทุบมั่ว แล้วก็อันติ แล้วก็ตี มาดิ มาดิ อ้าวลิง ไอ้ลิง โอ้โห ไอ้ลิงกดดาบเลย กดดาบก่อนวิ่งหนีมาเพื่อน โอเค โคตรแรงนะครับ เลือดเราน้อยด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยทุกคนสิบห้านาทีแล้วว่ะ เริ่มมีกลิ่นว่ะ เริ่มมีกลิ่นเฉยเลยช็อตนี้ มาครับ ยังไง อึ๊บ อะไรอะ ออกทารอนจะทับกับดาบเวทป่ะบอกทีไอ้ทารอนกับดาบเวทไม่ทับป่ะ เฮ้ย เพื่อน ปื๊บแล้วลิง แล้วขอทุบหน่อย อ้าว ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ อะไร เอลสูเอาอีกแล้ว เอลสูเอาอีกแล้วนะครับ ดันเลยทุกคน ดันเลย ดันเลย พุ่มเดิมป่ะ พุ่มเดิม พุ่มเดิม ยังไง เอลสู ยังไง อ้าว ฮึบ มาดิ แล้วกูใส่สุด กูตายตอนนี้ กูตายแน่นอน โอเค โอ้ย เพื่อนอย่าด่านะ ตอนนี้คือหิวเอลสูนะครับ ไม่งื้อโดนเลย แล้วเสีย dark มาเนี่ย เพื่อน เพื่อนดู dark หน่อยดิ นาคอส นาคอสไม่ดู dark หน่อยอ๋อ ได้แล้วอ่ะ ทุกคน ได้แล้ว สามศพ เพื่อนไล่ โอเค เอา dark หรือยังไง เออ เพื่อนเอา dark อยู่ แล้วคือแถบด้านหลังคือไม่คิดจะปลดกันเลย <laughs> ยาวเลยว่ะทุกคน กิลเดอร์คือแรงมากอ่ะ late game นะครับ จบ เออ ไปจบที ไปจบที สกอร์เราได้ สิบเอ็ด สอง สี่ นะฮะ ตอนนี้ ปึ๊บ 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 อุ้ยถึกว่ะ เมจมันถึกว่ะ เราเกิดแล้วเพื่อน ต้องรอไหมเอ่ย จบเลย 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 โอเค จบแบบสวยๆนะครับ แบบไม่มีเราอยู่ในเฟรม <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะ เออ มาดูสกอร์กันหน่อย ว่าใครจะ เอ็ม วี พี ให้เราเถอะ ถึงเราจะไม่ได้อยู่ตอนจบ แต่ให้เราเถอะ นะ นี่ไง เอ็ม วี พี เนียนๆ <laughs> อันดับหนึ่งนะฮะ สิบเอ็ด สอง สี่ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอตัวลาไปก่อน ไปก่อนละ บ๊ายบาย รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด